สวัสดีครับ สองหกหนึ่งศูนย์ ครับผมคลิปนี้กลับมาตามสัญญานะครับกับเจ้าตัว Grandfilano นะครับผมวันนี้เราติดค้างกันด้วยเรื่องของการล้างชุดข้างอัดจารบีนะครับมีหลายคนถามนะครับผมว่าชุดข้างจำเป็นจะต้องล้างด้วยหรอนะครับผมและจำเป็นจะต้องล้างตอนไหนนะครับหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นฤดูฝนหน้าฝนแล้วเนาะก็เวลาเราไปลุยน้ำเนี่ยครับจะสังเกตได้ว่าคันนี้ก็ผ่านการลุยน้ำมาแล้วนะครับก็จะมีคราบขี้เกลือนะครับเพราะว่าน้ำมันจะขังอยู่ในนี้ครับมันจะเป็นฟองน้ำนี่น้ำมันจะไม่เมื่อเราลุยน้ำผ่านไปนะครับน้ำมันไหลออกไปก็จริงครับแต่ว่าน้ำมันจะติดอยู่ตามพวกฟองน้ำเนี่ยครับมันก็เลยทำให้มันเกิดคราบขี้เกลือตรงแข้งของเราได้นะครับและยิ่งไปกว่านั้นครับผมถ้ารถที่ใช้ไปได้สักพักหนึ่งอะประเก็นเนี่ยครับมันก็มีการสึกหรอของมันได้บ้างเนาะมันก็ทำให้น้ำเนี่ยมันเข้าไปได้น้ำมันก็จะมาทำร้ายลูกปืนแข็งตัวนี้ตัวแรกเลยนะครับถ้าเราเห็นไหมครับถ้าเราไม่หมั่น ดูแลทำความสะอาดอัดจารบีเนี่ยเดี๋ยวลูกปืนตัวนี้ก็จะแตกนะครับมันก็จะเกิดเสียงน่ารำคาญเนาะคลัตช์หลังเนี่ยที่จำเป็นจะต้องล้างเพราะว่าเมื่อเราใช้เกิดการสึกหรอนะครับเจ้าตัวกะโหลกคลัตช์เนี่ยกับตัว ชุดคลัตช์ของเราเนี่ยมันเกิดการเสียดสีเนาะแล้วก็จะทำให้ผงคลัตช์นะครับมันจะมาติดอยู่ตามในชามเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะครับผม ก็จะทำให้การออกตัวมันสั่นนะครับเพราะว่าปกติแล้วมันจะต้องลื่นกันไปอย่างนี้ใช่ไหมครับผมเมื่อคลัตช์เกาะมันก็คลัตช์มันก็จะขยายมาเกาะเต็มกะโหลกใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มันมีเศษผงคลัตช์อยู่มันก็เลยอาจจะทำให้มันยึดเกาะไม่ดีเกาะไม่ดีนะครับก็อาจจะทำให้มันสะดุดนะครับผมหรืออาจจะลื่นก็แล้วแต่นะครับแล้วก็จะมีอ่าอย่างใน เอ็น แม็กซ์ เนาะที่ทำให้ดูกันก็ในพวกลูกปืนสองตัวนะครับลูกปืนพวงกับอีกลูกปืนของเจ้าตัวชุดชามสไลด์คลัตช์เนี่ยนะครับไอตัวนี้ถ้าไม่อัดจารบีเนี่ยก็ถ้าจารบีแห้งเนี่ยมันก็จะทำให้มันทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพเนาะเอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยครับเดี๋ยวมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเราจะใช้บล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับผม ยิงชามหน้าเราออกมานะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมขั้นตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะถอดเจ้าตัวกระโหลกคลัตช์หลังนะครับโดยที่เราจะใช้บล็อกเบอร์ยี่สิบสี่นะครับผมอ่ะ อ่ะหลังจากนั้นนะครับเราดึงกระโหลกคลัตช์ออกมาได้เลยนี่นะครับนี่ขนาดว่าผมแกะออกไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับนี่ เห็นนะครับเศษผงคลัตช์นะครับมันก็จะติดอยู่ตามกระโหลกคลัตช์ด้านในนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราดึงคลัตช์ออกมาตรงๆแบบนี้ถึงขั้นตอนนี้ผมมีอ่าสองเรื่องจะบอกนะครับ เรื่องแรกคือตรงเนี้ยจุดตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะเช็ด เช็ดอ่าคราบขี้ดินออกนะครับแล้วก็ลองหมุนดูได้ อ่าอย่างคันนี้ถ้าสังเกตนะครับกลับไปดูที่คลิปเก่านะครับครั้งแรกที่เราแกะกันออกมาเพื่อดูว่าเสียงมันดังจากอะไรใช่ไหมเราจะเห็นนะครับตรงนี้ว่ามันจะเป็นคราบแบบเหมือนแบบ เกอะกังนะครับตรงนี้ตอนแรกผมก็สันนิษฐานว่าเอ้ยมันอาจจะรั่วหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนั้นเราทำความสะอาดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วเราก็มาดูกลับมาดูครั้งนี้ปรากฏว่าไม่มีรอยรั่วนะครับไม่ได้มีคราบน้ำมันซึมหรือเยิ้มเหมือนคราวที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับการจับเพลาหลังนะครับเราจับเพลาหลังแล้วเราลองโยกดูอย่างนี้นะครับมันจะมันจะขยับได้แค่ นิดเดียว ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง นะครับ มันจะต้องได้นิดนึงนะครับ ไม่ถึงกับแน่นเวอร์นะครับ แล้วก็ไม่ถึงกับโยก ถ้าของใครตรงนี้โยกได้เนี่ย ก็อาจจะเป็นที่ลูกปืนตลับในตรงที่มันเกาะกับ เจ้าชุดเฟืองท้ายนะครับ อาจจะมีปัญหา แต่อันนี้ก็แน่นหนาดีนะครับ จะขยับได้แค่นิดเดียวจริงๆนะครับ นี่เราเช็คเบื้องต้น เดี๋ยวต่อไปเราจะทำความสะอาดนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำนะ ถ้าใครมี เขาเรียกว่าอะไร electronic cleaner นะครับ ก็มันจะไม่เป็นอันตรายต่อลูกยางเนาะ แล้วก็น้ำยาล้างห้องเครื่องก็สามารถใช้ได้นะครับผม ยิ่งไปกว่านั้นก็อาจจะใช้สไลด์ได้ครับ แต่ใช้ปุ๊บก็ล้างน้ำเปล่า แล้วก็เป่าให้แห้งทันทีเลยนะครับ แล้วก็ใช้เจ้าตัว brake cleaner ก็ได้นะครับ แต่วันนี้ก็ดูแล้วไม่ไม่ได้เปื้อนอะไรเยอะ เดี๋ยวเราจะใช้สไลด์ล้างแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวทำให้แห้งกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ